ค่ะสำหรับใครนะคะที่อัพคลิปวิดีโอแล้วต้องการตั้งค่าการวางตำแหน่งโฆษณานะคะ ก็ให้เราเนี่ยเข้ามาที่หน้าหลักของCreator Studio ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ตรงเนื้อหานะพอกดไปที่เนื้อหาแล้วนะคะ กดไปที่ตัววิดีโอก่อนนะคะ ให้มันเด้งหน้าต่างแบบเนี้ยขึ้นมานะ เสร็จแล้วค่อยกดแก้ไขโพสต์นะคะ แล้วก็กดไปที่โฆษณาในสตรีมนะ แล้วก็เลือกตำแหน่งการจัดวางนะคะ เลือกตำแหน่งการจัดวาง เขาบอกว่าอันเนี้ยสามารถใส่วิดีโอได้ 2 รายการนะคะ แล้วก็ใส่เลย เป็นนาทีที่ 1 กดเพิ่มเข้าไปนะคะ แล้วก็ใส่ตรงนี้ กดเพิ่มเข้าไปนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สมมติว่าใส่ 2 ตำแหน่งนะคะ แล้วก็กดบันทึก โอเคนะคะ ตอนนี้ตำแหน่งโฆษณาที่เราจัดวางก็จะเป็นนาทีที่ 1 กว่านะคะ แล้วก็ 3 กว่าๆก็ลองไปทำดูนะคะ ว่าผลที่ได้เนี่ย มันจะได้เงินมากกว่าการวางโฆษณาแบบอัตโนมัติหรือเปล่า หรือว่าอัตโนมัติได้เงินเยอะกว่า แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาแอดมินวางโฆษณานะคะ จะให้มันเป็นไปแบบอัตโนมัติ